แล้วเดินเข้ามาครับ
เดินเข้ามาเลย
ครับนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมของผมนะครับครับ ผมโคตรจะภาคภูมิใจนะครับ <laughs> นี่
มันอลังการ
คือมันสุดยอดนะครับสุดยอดอาจารย์นะครับ
ครับผม
ที่โคตรมีน้ำใจให้กันนะครับ งานนี้นะ บอกตรงๆว่าผมเนี่ยพยายามคัดสรรอาจารย์ที่เป็นสุดยอด master มาเป็นอาจารย์ที่มาดูดวงให้ลูกค้าเนี่ยเขาประทับใจจริง ๆ คือแม่นจริง ๆนะครับ โดนจริง ๆนะครับ ผมก็เกรงใจเกรงใจอาจารย์มงคล ผมไม่กล้าทักก่อนนะจนในที่สุดผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากูไม่ทักเนี่ยกูก็มีหมอดูแค่ไม่กี่คนน่ะนะครับ ผมหาไม่ครบ ผมก็เลยต้องไปพูดเสร็จแล้วอาจารย์มงคลเอาก็เอา
โอ้ โอเคเลยครับผมตัดสินใจแบบอาจารย์ไม่พูดผมก็มา
ครับ ครับ โอ้นะครับโคตรประทับใจนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์กมลเมตตาผมมากๆครับ
ครับ งานนี้นะครับบอกตรงๆ มันเป็นงานที่เรียกว่าจัดงานดูดวงในหอศิลป์เนี่ย ไม่มีในโลกหอศิลป์ไม่เอา
ผมได้เรียนศิลป์มานะผมใฝ่ฝันมากแต่เรียนไม่จบนะ
ครับ ครับครับ
ผมมาดังด้านหมอดูก่อน
ครับ
มาดังดังทางด้านหมอดูศิลป์ไม่เคยเลยเรียนศิลปะโฆษณาเรียน
ครับ
เกี่ยวข้องกับสถาปัตย์
ครับ
ไม่เจริญทางด้านนั้นเลยมาทางด้านนี้แล้วใฝ่ฝันนะศิลปินหรืออะไรต่างๆต้องการอยากมาที่นี่แล้วก็มาโดยที่แบบเฮ้ยกลายเป็นเรื่องของหมอดูก็มีอาจารย์กมลเนี่ยแหละทำให้ฝันผมเป็นจริงเป็นจริงดีใจมาก
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับวันนี้ผมมอบให้ตรงนี้ไว้เลยนะครับอาจารย์กมลครับ
ครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีไว้แล้วรวย
ครับผม
อาจารย์เป็นคนที่มีจิตใจเมตตามากเปิดได้ไพ่พระสังฆราชอะผมเปิดให้อาจารย์อะ
ครับ ครับผมใช่ครับครับขอบคุณมากเลยครับครับขอบคุณครับ
เหลือเชื่อมากมาก ขอบคุณคร
ครับผมั
บ
ครับ